จุด special อันดับโลกหิมะบนเกาะฮอกไกโด
อากาศคือเย็นเย็นเย็น ใหญ่มาก บ่อน้ำร้อนให้เราไปแช่กลางหิมะ
กลางหิมะมีรอบหนึ่งผมไปตกโคลงเอาตัวเองไม่ค่อยออกก็เลยอ่ะ
คือตกไปไม่ใช่ตกแบบโพรงเล็กๆนะ ความประทับใจมากๆเลยที่มาที่นี่นะคะ เราได้พักผ่อนแบบเต็มที่กับครอบครัว
อือฮึ เออเราเหมือนเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Family ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
Dowtown Family เราอยู่ที่ยูโนะมอริครับออนเซ็นแอนด์สปา
ใช่ค่ะที่นี่นะบรรยากาศดีมาก เดินเข้ามาปุ๊บเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย ใครอยากมาสปาอยากมานวดมาที่นี่ได้เลยนะคะ
ใช่
อยู่ใจกลางเมืองอยู่สาทรซอย10 แต่พอมาที่นี่แล้วเนี่ยมันทำให้เราแบบรู้สึกคิดถึงญี่ปุ่นไหม
เจง คิดถึงมาก
เราไปพักกันที่ The Vale Rusutsu Ski Resort นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น
อืม
คอนโดมิเนียม มันเป็นคอนโดที่แบบกว้างขวางห้องดี มีเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างครบครันในห้องนะคะ
ครบทุกอย่างจริงๆ
เขาได้รับรางวัลด้วยนะคะ
อืม
World Best New Ski Hotel 2021 จะว่ามันจะเป็นโรงแรมมันก็ไม่ใช่
อืม
มันเป็นคอนโดมิเนียมแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่บ้าน เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันแบบ
อืม มี facility ทุกๆอย่างใช่ใช่
มันอำนวยหมดเลย เข้าไปในห้องนะคะ มีเครื่องซักผ้าให้
มีครัวเล็ก
คือต้องบอกว่าแล้วแต่ห้องที่เราพักนะ อย่างมันก็จะมีห้องขนาดเล็ก พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะแยกโซนเลย
ๆอืม ใช่
เป็นโซนห้องนอนเข้าไปปุ๊บเจอครัว
อ่าใช่ใช่ห้องที่ผมอยู่ครัวเราก็จะเป็นโซน living room แล้วมันก็จะเป็นโซนห้องนอนมีประตูสไลด์บาน
มีให้หมดค่ะ อันนี้คือห้องขนาดเล็ก พอเป็นห้องขนาดใหญ่ที่มันเป็นแบบ
เพนท์เฮาส์
เป็นเพนท์เฮาส์ก็จะมี4ห้องนอน4ห้องนอนแบบขนาดใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่ขนาดเล็ก4ห้องนอนเนี้ยก็จะมีห้องน้ำทุกห้อง
อืม
พอเดินเข้าไปปุ๊บนะ ห้องรับแขกใหญ่มาก
มันใหญ่ ไปหมดเลย
มันจะมีกระจกรอบด้านเลยอะครัวก็ใหญ่มาก ถ่ายรูปสวยมากแล้ว
เพดานสูงมาก
จริงค่ะ แล้วก็พอเราเดินออกไปมันก็จะมีเป็นแบบเหมือนระเบียงใหญ่ๆ เหมือนมีบ่อน้ำผุดน้ำร้อนให้เราไปแช่กลางแบบ
กลางหิมะ
กลางหิมะ แล้วพอเราเดินออกไปเนี่ย มันจะเห็นลานสกีทุกลานแล้วก็เห็นเขาด้วย
วิวสวยมาก อ่าใช่เขาเมาท์อิโซล่า
ใช่ อันนั้นน่ะคือแบบโอ้โหชัดเจนและสวยงามมาก ถ่ายรูปสวยมาก
คือวิวสวยมากมันอยู่ข้างบนยอดตึกแล้วเราก็จะสามารถเห็นวิวแพนโนรามาเกือบ360องศาเลย
บรรยากาศดีมาก อากาศคือเย็นเย็นเย็น แต่เวลาเราเล่นน่ะ เราก็จะร้อนเนาะ เพราะด้วยความที่เราใส่ชุดแน่นแล้วเราเหมือนออกกำลังกายตลอดเวลา
ใช่ใช่ เลือดมันเดินเราออกกำลังกาย
ใช่ แต่เวลาที่เรากลับมาห้องอ่ะ มันก็จะแบบผ่อนคลาย รู้สึกสบาย
อืม
เพราะว่าห้องมันสวยมากจริงๆนาธานยูชอบอะไรตรงภูเขาอิสุระ
นะฮะ เอ่มก็เวลาเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วเวลาเรามองข้างบน
อืม
เมาท์อีโซล่าวิวมันก็จะสวยงามแต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะเวลาเขาเปิดไฟ night ski ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสีส้มไปหมด
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วเราก็จะเห็นลานสกีลงมามันสวยงามมากเวลาหิมะตกแบบไปเป็นปล่อยๆใช่ไหม
ใช่มันก็ผ่านกระจกนะคะเรามองไปเป็นแบบบางวันก็ไม่เห็นเขาเลยนะด้วยความที่แบบหิมะมันปกคลุมไปหมดแต่บางวันก็ท้องฟ้าแบบโอ้โหสดใสเปิดออกมานี่เห็นวิวภูเขา
อืม ใช่ใช่ บางวันเมฆเปิดแล้วเราก็จะเห็น่
ใช
มันสะท้อน
โอ้โหยิ่งพูดยิ่งคิดถึงนะเนี่ยต้องบอกว่าที่ The Vale Rusutsu เนี่ยนะคะเขาบริหารงานโดยนิเสธซึ่งนิเสธเนี่ยเป็นบริษัทที่บริหารโรงแรมในเครือค่อนข้างที่จะแบบเยอะแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อ่าใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่ มันจะมีสาขาที่นิเซโกะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทนิเสธเนี่ยเป็นบริษัทที่บริหารโรงแรมไหนก็ตามไว้ใจได้เลยว่าดีเยี่ยม
อืมดีเยี่ยม
พาไปชมเขาพาไปชมแบบลานสกีแต่เราลืมอะไรรู้เปล่า
อ่าฮะ โครงการพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ลืมอะไรอ่ะ
เราลืมโต๊ะกินข้าวที่มันอลังการมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่ กะจะเล่าอยู่แล้วใช่
ลืมไปใช่ไหม
มันเป็น ลืมไปแล้วใช่มันเป็นโต๊ะกินข้าวที่
ที่ยาวมาก
ยาว มาก
คือมากัน20คนก็คือนั่งได้อะมันแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
มีสมาร์ททีวีด้วย
อืมใช่
สำหรับ การดู Netflix หรือ YouTube ก็ได้เขามีให้หมดทุกๆอย่างเขามี
อือหือ
Wi-Fi ที่รวดเร็วมาก
ใช่ค่ะ
ใช่สำหรับคนที่ทำงานก็ไม่ต้องกังวลนะฮะมีอยู่วันหนึ่งเขาขึ้นมาถามแบบเรื่อง Wi-Fi ว่าเฮ้ย ช่วงนี้ Wi-Fi เป็นยังไงบ้าง
อืมอืมอืม
คือมีปัญหาหรือเปล่าถ้ามีปัญหาสามารถเรียกเขาได้
อืม
เออมันรู้สึกสุดยอดมาก
กลัวว่าแบบถ้า Wi-Fi ช้า Wi-Fi อืดเดี๋ยวเขาจะมาจัดการให้โอ้โหดูแลดีและความพิเศษอีกอันหนึ่งของที่นี่ก็คือมันเป็นสกี
อืม ใช่ใช่ อ่าฮะ
in out ก็คือมีล็อกเกอร์ให้เราเสร็จสรรพใช่ค่ะคือสามารถที่จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้า
อ่า สะดวกสบาย ใช่ ปุ๊บปั๊บ
แล้วก็ไว้ในล็อกเกอร์
อ่าฮะเก็บของแล้วก็ออกไปข้างนอกเลยแล้วก็ลุยเลย
แล้วก็ออกไปเล่น ใช่ ออกไปก็ไถไปขึ้นแบบว่ากอนโดราขึ้นกระเช้าได้เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าบางที่เนี่ยมันจะต้องมีการเดินทางนั่งรถ
ใช่ อ่าใช่ต้องแบบต้องขนของแล้วกว่าจะได้เล่นก็เหนื่อยไปแล้ว
ใช่ไหม ใช่แต่เนี้ยคือ
อ่า
อยู่ข้างล่างโรงแรมเราเลยออกไปก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะคะแล้วล็อกเกอร์เขาสะอาดสะอ้านนะใหม่มากใหม่จริงๆเนาะ
ใช่ อืม
มันแบบสะอาดอะ
มันดู modern มากอะเขาดูออกแบบ
แล้วคือแบบพอเราเล่นเสร็จสมมติว่าเราจะลงแล้วเราก็ขึ้น
อ่าฮะ
Family Run แล้วพอจะลงเราก็สามารถที่จะลงมาแล้วเล่นสกีลงมาแล้วลงหน้าโรงแรมเราได้เลย
อ่า
อยากจะเล่นอีกก็ลงมาอีกที่ล็อกเกอร์แล้วก็ไปใหม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เล่นสกีมันมีทั้งแบบสกีตอนเช้ากลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยมี night ski ด้วยนะคะที่มันจะเริ่ม4 โมงเย็นเนาะส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะเขาก็จะมีเป็นแบบร้านอาหารหลายสไตล์หลายร้านโดยที่มันจะมีส่วนกลางที่เราจะต้องเดินไป
อืม คือแบบตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือน complex ใช่ป่ะที่ตึกมันจะเชื่อมกันหมดเราสามารถเดินทะลุไปหมดได้
อ่ะเราก็อธิบายแบบเรื่องความสะดวกสบายของโรงแรมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
อืม
เราพาไปแบบ extreme กันไหม
ได้เราจะต้องมาเล่าเกี่ยวกับจุด special ที่ทำให้ที่นี่ติดอันดับโลกคือหิมะบนเกาะฮอกไกโดเขาขึ้นชื่อไง
ค่ะ ใช่หิมะจะนุ่มฟ
ใช่จะนุ่ม
ู
ฟูมาก
มาก เบรกนี้เราจะพูดถึงความนุ่มฟูของหิมะเราไปกันเดือนอะไรอยู่จำได้ไหม
ๆอืม กุมภา
กุมภาพันธ์เป็นช่วงที่
หนาวมาก
หิมะ กำลังดี
อ่าใช่เป็นช่วงหิมะกำลังตกเลย
ใช่กำลังฟูฟ่องเลยนะคะบางวันนี้ก็คือมีพายุหิมะซึ่งคนที่เล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดเวลาที่มีพายุหิมะจะชอบกัน
อืม ใช่ ไม่ต้องห่วงเรื่องหิมะหิมะตกทุกวันเลย
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพายุหิมะมาแสดงว่าหิมะมันจะต้องแบบฟูมาก
อ่า ใช่ เหมือนมันมาเติมหิมะเรื่อยๆให้เราเล่น
ใช่ถูกต้องเกรดมันเล็กแบบเล็กมากเลยอะค่ะบางที่นะเวลาไปแล้วหิมะตกเราจะตัวเปียกใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่เลยเนาะ
อ่า มันอ่า ใช่ใช่ อืมและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราล้มมันไม่เจ็บด้วยนะเออมันดีสำหรับคนที่แบบกำลังฝึกเพราะว่าจำได้อะเพื่อนเคยมาครั้งหนึ่งล้มแล้วไม่เจ็บเลย
อืม อืม
เออเขาล้มเพราะว่าเขาเล่นไม่เป็นเขาก็รู้สึกว่าเออพอมันเป็น powder มันง่ายขึ้น
ใช่บางคนแบบจะแขยงกับ
อ่าแล้วมันน่าเล่น
การล้มไงพอล้มแล้วเวลาเจอหิมะแข็งๆมันจะเจ็บมันก็จะแหยงอ่ะมันจะไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่แต่ที่เนี่ยคือแบบ
ใช่ อืม
คนจะกล้ามากเลย มันเหมาะมากสำหรับคนที่จะฝึกเล่นนะคะเพราะหิมะมันนุ่มมากเวลาล้มมันจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้เป็นครูสอนนะคะ
ใช่ อืม
สอนกับน้องที่มาในกลุ่มด้วยก็คือเล่นไม่เป็นใช่ไหมเราก็สอนเขา
อ่า อืม
สอนจนเขาก็เล่นได้ประมาณนึงนะ
อยู่เก่งจนเป็นครูได้แล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้เก่งจนเป็นครูแต่ว่าเราอ่ะก็เหมือนเราก็ต้องรื้อฟื้นว่าตอนที่เราเรียนครูเขาบอกยังไงเพราะว่าที่สำคัญเลยอ่ะการเล่นสโนว์บอร์ดเราจะต้องเบรกได้ใช่ไหม
อ๋อ อือฮึ
ต้องเบรกได้จะ turn ได้หรือยังอ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเบรกได้มันก็จะไม่อันตรายละ ก็เนี่ยแหละก็ต้องสอนว่าต้องเบรกนะต้องเบรกแล้วก็จะมีแบบอะไรนะลีฟ
อ่าฮะ falling leaf
ที่มันจะต้องไปซ้ายไปขวาสอนวิธีว่าเขาไปซ้ายทำยังไงไปขวาทำยังไงอะไร
อ่าฮะ จริงๆยูก็พูดเหมือนครูนะ
เราก็จำสิ่งที่ครูสอนมาไงแต่เราก็จะได้แค่ basic basic อะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ไปสอนแบบตอน
<laughs> อ่า
turn ก็จำไม่ได้หรอกว่า ว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะการเป็นครูฝึกมันเหนื่อยนะ
อืม อ่าใช่
ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงต้องคอยจับต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอะไม่ได้เก่งขนาดนั้นเล่นได้แค่
อืม ใช่แล้ววันหนึ่งเขาสอนหลายคนด้วย
ใช่เล่นได้แค่ดูแลตัวเองคนเดียว
เออ <laughs> แต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ขอพูดถึง night ski นิดนึงนะคือมันไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวมันปลอดภัยด้วยหนึ่งและด้วยการที่มันเป็น
ใช่
powder มันก็ช่วย save เราขึ้นและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง safety ความปลอดภัยเราควรที่จะใส่หมวกกันน็อกด้วย
โอ้โหหมวกกันน็อกนี่จำเป็นมากเลยอ่ะเพราะว่าหลายครั้งที่มันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบางคนมาชนเราเราไปชนเขาเราล้มโดยที่เรามันอาจจะไปเจอหินเจออะไรที่มันแบบนึกออกป่ะ
ใช่ <laughs> อืม เราไม่ได้คาดคิดตอนนั้น
ใช่เราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นการใส่หมวกกันน็อกสำคัญมากที่คิดว่าสำคัญอีกอย่างนะการถ้าเรามีนกหวีดติดตัวจะดีมากเพราะว่าอยู่เจออุบัติเหตุเล่าเลย
อ่าใช่ใช่ อ่า ใช่มีรอบหนึ่งผมไปตกโพรงในต้นไม้อะครับแล้วพอดีผมเอาตัวเองไม่ค่อยออกก็เลยอ่า
คือตกไปไม่ใช่ตกแบบโพรงเล็กๆนะเหมือนแบบ you จะปักสโนว์บอร์ดใช่ไหมแล้วสโนว์บอร์ดไถลนางก็เลยแบบเหมือนจะคว้าสโนว์บอร์ดแล้วก็ก้าวขาไป
ครับ มันดูเหมือนจะเป็นหิมะใช่ไหมครับแต่ว่าพอลงไปมันโปร่งครับมันร่วงลงไปเลยใช่
เป็นโพรง ร่วงลงไปเลยอ่ะ แล้วคือหิมะก็คือเกินหัวไปแล้วใช่แล้วหิมะก็เข้าร่างนางแล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จนเหมือนแบบเพื่อนที่เล่นกันมาเขาเหมือนเห็นว่านาธานหายไปแล้วก็เห็นแบบร่องรอยอ่ะก็เลยแบบตะโกนเรียกนาธานก็เลยตะโกนกลับ
เกินหัวเลย อ่า ครับโชคดีตอนนั้นอะใส่เสื้อผ้าที่สีมันแป่นหน่อยเขาก็เลยเห็นง่าย
อืม ใช่เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่อันตรายพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง
อ่ะ
safety เป็นเรื่องสำคัญ
เราควร safety ไว้ก่อน
เรายังคุยกันเลยในกลุ่มว่าต่อจากนี้เราควรมีนกหวีดเพราะการที่นาธานตกไปในโพรงอ่ะถ้าไม่มีใครเห็นน่ะ คือมันอาจจะหายไปเลยเป็นบุคคลสูญหายเลยก็ได้นะ
อ่า ผมอาจจะกลายเป็น ก้อนน้ำแข็งไปเลยก็ได้
ใช่เพราะมันเย็นแล้วหิมะมันเข้าร่างอยู่หมดเลยอะตามเสื้อผ้าตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ หิมะเข้าไปหมดเลยหนาวมาก
อันตรายสำหรับความประทับใจนะคะที่มาที่ The Vale Rusutsu Ski Resort ครั้งเนี้ยเรียกได้ว่าเรามาช่วงถูกเวลาบางทีมันจะมีความแฉะความไม่ลงตัวของหิมะ
อือฮึ อ่าหิมะมันอาจจะละลายอุณหภูมิมันอาจจะไม่ถูก
แต่ว่าแนะนำเลยนะถ้าใครคิดที่จะไปในช่วงที่เป็น high season ต้องรีบจองเพราะว่าเต็มเร็วมากและราคาสูงเพราะฉะนั้นเราควรที่จะจองตั้งแต่เนิ่นๆ
อืม ครับ
ความประทับใจมากๆเลยที่มาที่นี่นะคะเราได้พักผ่อนแบบเต็มที่กับครอบครัว
อือฮึ อ่าฮะ
มากันก็มีเด็กๆมาด้วยกันอาหลานมีเพื่อนๆมีทีมงาน
อ่าใช่ก็มาเป็นเหมือนเป็นครอบครัว
ใช
มาด้วยกันหมด
่ ใช่ค่ะแล้วเหมือนได้พักผ่อนจริงๆอ่ะคือใครขยันหน่อยอย่างยูก็มีตื่นเช้าไปเล่นบ้างไหม
อ่าฮะ ก็มี
แล้วมันแบบได้มาอยู่กับครอบครัวเนาะอยู่ใกล้กัน
อ่าใช่ใช่พอเราขึ้นไปตรงเพนท์เฮาส์อ่ะมันยิ่งรู้สึกไปใหญ่เลย
ใช่นั่งด้วยกัน
รู้สึกเหมือนเราเออเราเหมือนเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่มาก
ใช่นั่ง chit chat เมาส์คนนู้นบ้างเมาส์คนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่งคุยนั่งอะไรนั่งกินข้าว
<laughs> ใช่
มันแบบเหมือนเป็นบรรยากาศที่เราได้อยู่กับครอบครัวจริงๆ
มันอบอุ่นนะ
ใช่เพราะบางทีอยู่กรุงเทพต่างคนก็ต่างไปทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันไปเพื่อไปเล่นสกีไปเล่นสโนว์บอร์ดและคือต้องบอกว่าไปทริปนี้ต้องขอบคุณทีมงานของ
อืม ใช่
The Vale Rusutsu Ski Resort มากๆเลยนะคะแล้วก็บริหารของนิเซต
อืม โครงการนิเศษ
ใช่เพราะว่าเขาบริการเราดีมากอย่างเราอยากออกไปกินร้านข้างนอก
อืม เขามีคนขับรถมาขับรถให้เรา
ใช่ คือเขาขับให้เราละคือขับไปส่งแล้วก็กลับมารับเพราะเราไปกันกรุ๊ปใหญ่
ขับไปรับ อืม ใช่เอออีกอย่างคนทำของหายที่ร้านเขาก็ขับรถพาไปหาแล้วก็รอ แล้วก็ขับกลับมาใช่เขาบริการมาก
น่ารัก ดูแลดีมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจจะไปแนะนำเลยนะให้ไปที่นี่เพราะบางทีเนี่ยการที่เราไปต่างประเทศบางทีเราก็พูดภาษาเขาไม่ได้พูดไม่รู้เรื่อง
ใจดีมาก อืม อ่าใช่
ถ้าดูแลเราไม่ดีอ่ะเราก็จะอาจจะรู้สึกแบบคิดถึงบ้านไม่น่ามาเลยคิดถึงบ้านแต่ว่าเนี่ยมาแล้วแบบมันก็มีอารมณ์แบบอุ้ยยังไม่อยากกลับเลยค่ะเนาะ
อืม ใช่เขาบริการดีมาก
ใช่และที่สำคัญเขาก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับปี 2024 พูดถึงโปรโมชั่นของ
อืม อ่าใช่
The Vale Rusutsu ปี 2024 และในเครือนิเซตนะคะ Winter Early Bird Sale รับส่วนลดสูงสุด 20% สำหรับวันเข้าพักที่ไม่อยู่ในช่วงพีคโดยต้องจองภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2023 นะคะ สามารถเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ niset.com/specials ค่ะ อย่างที่บอกควรที่จะจองตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าคนไปในช่วง high season จะเยอะมาก
อืม
ทุกอย่างแพงหมด ทุกอย่างเต็มหมด เพราะฉะนั้นรีบนิดนึงนะคะ รีบ plan ไว้ก่อน เรามาอยู่ที่เนี่ยทำให้เรามีบรรยากาศของการอยู่ญี่ปุ่น เลยทำให้เราคิด
เหมือนรื้อฟื้นความทรงจำ
ใช่เลยทำให้เราคิดถึงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่เราไปที่รุซุสึมา ความประทับใจที่อยู่ไปทริปนั้นเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจหลายอย่างทั้ง powder ทั้งวิวทั้งโรงแรม
ทั้งตกเขา
ทั้งตกเขาแต่ว่าทุกๆอย่างมันเป็นไปด้วยดี
ก่อนไปอ่ะเราไปทำบุญกันก่อน
อ่าใช่ก็ใช่
จริง อันนี้เป็นเคล็ดเลยนะขอแนะนำก่อนที่เราจะไปต่างประเทศหรือไปเล่นกีฬา
มันอาจจะเกี่ยว
extreme หรืออะไรก็ตามที่มันแบบสามารถจะเกิดอุบัติเหตุได้ ไปทำบุญก่อนก็ดีนะ
อืม
มันก็ทำให้เราสบายใจด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยมันแบบมันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับในชีวิตอะไรที่มันอาจจะเป็นเรื่องร้ายมันอาจจะเบาลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อันนี้เป็นความเชื่อ
อ่าใช่ หรือมันอาจจะเปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องดีก็ได้
ถูกต้องแล้วค่ะ
เออ
แนะนำเลยนะคะ ให้ไปพักที่ The Vale Rusutsu Ski Resort รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ หวังว่าคงจะจุใจกับการที่เราพาไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ และใครอยากที่จะได้รับบรรยากาศแบบญี่ปุ่นก็สามารถมาที่นี่ได้ชื่อว่า
อืม ยูโนโมริออนเซ็นแอนด์สปาครับ
ถูกต้องค่ะ อยู่สาทรซอย 10 นะคะ สามารถลองมาแช่ออนเซ็นลองมานวด ลองมากินคาเฟ่ ลองมานั่งดื่มชากันได้ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ
อืม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะ
ได้
เวลา 9:50 น.ถึง 10:20 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี 34 ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยูก็มีตื่นเช้าไปเล่นบ้างไหม
ก็มีดิวันแรกๆอาจจะ jet lag นิดนึง
แหม jet lag พูดเหมือนแบบไปยุโรปจริงๆแล้วญี่ปุ่นค่ะมันห่างกัน2 ชั่วโมงเอง
อมรินทร์ทีวี